สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนี้มีหอย มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการอนุบาลหอยเชอรี่ค่ะ สิเป็นจั่งใดนั้นไปชมกันเลยจ้า
จะเอามาเบิ่งดูค่ะ นี่เด้อจ้า
แค่ไข่หอยไปพ้อค่ะ มันสิขึ้นมาไข่ไว้ข้างๆ ฝา
อย่าเบ่งติล่ะค่ะ แคะหอยซื่อๆ แคะไข่หอยซื่อๆเบ่งเฮ็ดหยัง
ซุ่มยากค่ะ ซุ่มยากค่ะ อันนี้สีม่วงๆมันใกล้สิออกแล้วเด้นี่ มันเปลี่ยนสีแล้ว
แต่เบิ่งดูค่ะ นี่จ้า
เปลี่ยนสีแล้วค่ะใกล้สิออกแล้ว
เดี๋ยวเด้อค่ะ จ้า มันจะสีออกแบบม่วงๆเนาะ ถ้าสีม่วงๆคือไข่มันใกล้สิออกเป็นโตแล้วจ้า ถ้าอันสีอันชมพูเข้มๆออกส้มๆนี่ก็คือ เขาฮ้องกะไข่ ความดันมันจะขึ้นค่ะผู้แคะไข่ <laughs> ต้องได้เป๊กนะอันนี้ไม่ได้เป๊กนะ
อันนี้ออกแล้ว ไปมาเลย อันนี้ก็จะออกแล้วเด้อจ้ะนี่เด้อนี่ พรุ่งนี้ออก
จ้ะ
มื้ออื่นออกเห็นไหม โอ้ย
อันนี้ต้องมือเบาๆในจักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่า มันแคะยากถ้ามันอยู่นำฝาเนาะถ้าเป็นพยางค์นี่เขาว่ามันเอาออกง่าย
โอ้ยเลือดย่อย อันนี้มันจะเอานี่
นี่ก็มีบ่
หลาย
โอ้ย มันซ่อนเลยนะคุณนะอุ้ยไข่นี่มันใหญ่คักแน่แท้คุณนะ
เบิ่ง แค่บ่ได้
นี่จ้า อันนี้เป็นบ่อข้างบ้านของคุณยายนะคะ
มาลักเอาค่ะ
มาลักเอาไข่คุณยายค่ะ
โอ้ย
เหยียบไง ยิ้มใส่กล่องนะจ้า
ยากนะ
ย่างก้มบอกนะ ย่างไปเลยก็ยังยิ้มคือเก่านะ อุ๊ยเหยียบไง
อุ้ยนี่มันจะออกแล้ว มันตัวน้อยอัน
เดี๋ยวดิ เออเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ออก ออกแรงเลย เอาไข่ไปเพาะ เอาไข่ไปเพาะได้ค่ะบัดนี้นะ อันนี้แกะเอาค่ะแกะเอาลักเอาของไทบ้านค่ะ
หลักเอาของยาย
มาแกะลักค่ะแกะลักเอาของเพื่อนแล้วสิเอาไปเพาะค่ะ เอาไปเพาะใส่กะละมังโอ้ยแดดดูบักโตลึงเก
จ้าเสร็จแล้วจ้า
โอ้ยสีทองน่ารักจังเลย
ติดอยู่ค่ะ
มาจับขา
เอาลงไป หัวละสิซักลงหัน โอ้เป็นตาออกยากเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ
จ้าบ๊ายบาย ไปขั้นตอนต่อไปจ้า
ต่อไป เบื้องขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปเพาะใส่กะละมังไว้จ้า
จ้า ยาเฮ็ดอิหยังแวะเบิ่งยา นี่ค่ะเป็นเจ้าของไข่หอยนะคะเพราะว่าไปรักกับคุณย่ามาเมื่อกี้ค่ะ
ใส่ดู <laughs> ได้หลายบ่
นี่นะ
เมื่อหน่อยแถมเมื่อเท่านี้บ่
อันมันเป็นอันแดงสีสมๆใหม่ๆก็เลยอันเอาไว้ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนอันนี้คุณยายอินค่ะ
ทางเท่านี้บ่ อยู่ฝาเฮียนบ่
แม่นอยู่ฝาข้างนั้น เลี้ยงหอยคือกันจ้านี่พอกลุ่มนี้เลี้ยงหอยจ้ะ
เลี้ยงหอยเน่า
<laughs> เอาอยู่ <laughs> เอาบ่พูดตินสินว่าหั่นไผเห็นกับของดีจ้ะ <laughs> ผู้ใดเห็นก็เป็นของดีบ่
นอนเตียงก็ปากข้างเลยแหม
มาน้อย ออกไป จับกินนะ จับกินนะ เอามันคือหนาด่างนี่
มันหมน มันหนึ่งหมนทาน
จะเฮี้ยนติดกันค่ะ พี่น้องกัน <laughs> เป็นทรงเดียวกันค่ะ นี่จ้า ของเฮาก็สิเพาะไว้ตรงนี้เนาะจ้า ก็สิมีหอยปัง อันกระแตนี่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดเองจ้า เอาอีหยังเฮ็ดเนาะค่ะ
อันกระจังเขาขายข้าวปุ้นค่ะ ซื้อข้าวปุ้นมากินเขาเอาไว้ในนี่
แล้วก็เอาไม้เสียบมันบ่จ้า เอามาค้างไว้จังซี่ แล้วก็เอาหอย ไข่หอยวาง
เอ้ย
อันนี้ใกล้ออกแล้วเนาะค่ะนี่ อันนี้ใกล้ออกแล้วเพราะว่ามันเป็นสีอัน
สีม่วงๆ คล้ำๆ แล้ว
กะละมังอันบ่ใหญ่ปานใดจ้า กะละมังมันสิอยู่ประมาณ 20 บาทแม่นบ่คะคุณแม่
จ้ะ กะละมังบาทละ 20 บาทค่ะ
จ้า 20 กับ 20 บ่คือกันบ่
คืออยู่นะ
จริงจังทั้งมือสั่นเด้ ที่นี่อันมันสิมีปัญหาตรงที่ว่ามดมันสิขึ้น แต่ว่าเฮาก็เอาซอกขีดหม่องใดคะ ขีดข้างล่างอ้อมมันกะละมังเนาะจ้า
ค่ะ
ทีนี้มดมันก็สิบ่ขึ้น มันสิมีอีกวิธีหนึ่งที่อันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็คือเอาขวดน้ำแม่นบ่คะคุณแม่ เอาขวดน้ำอันมัดใส่ทั้งใต้กระแตแม่นบ่ แต่ว่าเขาเจ้ากระแตใหญ่ๆ เนาะ
เจ้าลอยน้ำเลย
ลอยน้ำจังซี่นะคะ แต่ว่าที่จริงเหอะนี่สิหลายกว่านี้นะคะ พวกพืชน้ำ
เอาจอกมาใส่เพราะมัน
จอกผักบุ้ง เพราะว่าถ้าบ่มีแนวจับเขาสิจมน้ำ มันคือเอียง
อันนี้คือบิดแท้
<laughs> บิดคือคนเนาะ
เป็นได้เหรอ
คอยนี่ละเสียบไม้มันก็เลยหยะออกไปทั่วทิศทั่วแดน จ้า เอาง่ายๆ ไม้ก็บ่ต้องซื้อหรอกค่ะ หาไม้แถวนี้ล่ะ กระแตก็บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ข้าวปุ้นมากินแล้วกระแตยังก็เลยเอามาใส่ DIY จ้า ปึ๊บ เนี่ย
อ๋อ โอเคค่ะ
เฮ็ดพอได้ซ้อมจ้า เลี้ยงหอยต้องใจเย็นๆ เพราะว่าอีกโดนค่อยสิเห็นค่ะ คุณแม่ใส่น้ำอีหยังคะ
น้ำประปาจ้า
น้ำประปา อัน พักน้ำบ่จ้านี่
พักค่ะ 2 มื้อ
พัก 2 มื้อเด้อจ้า เพราะว่าสิฝึกอันหอยอันอยู่กับน้ำประปาจ้า เพราะว่าอยู่เฮือนใส่น้ำประปา
พอแล้วนะคะนี่ เท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวค่อยเสียมาใส่ตืมใหม่
จ้า จ้า
แล้วค่อยพบกันใหม่นะจ้า
จ้า
อันนี้กระจาดนี่พ่อโดนแล้วจ้าอาทิตย์หนึงแล้วนี่สีมันออกม่วงๆมันกำลังสีแตกมาเลยนี่ แตกมาทั้งไต จะเป็นตัวน้อยมันอยู่ทั้งไตค่ะ จ้าตัวน้อยมันอยู่ทั้งไตจ้ะนี่ตัวน้อยๆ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 อีหลีเขาเห็นแน่บ่เห็นแน่ค่ะนี่ น้อยๆนี่ค่ะ
บ่แม่นอยู่ใต้เหอะน่ะบ่คะ
ใส่เหือก็มีในกะละมังก็มี
จ้านี่กำลังน้อยๆเดี๋ยวเอาเบิ่งหากกันเด้อ
อัน กินมาแล้วค่ะ
นี่เด้จ้ะตัวน้อยๆ
เออแค่นั้นละจ้ะอันนี้มันสิแตกมาแล้วนี่กำลังแตกออกอีกจัก2 มื้อประมาณว่าก็สิออกแล้วค่ะ
แต่ทีนี้
อันนี้
สิบอก อันความผิดพลาดเนาะค่ะ ความผิดพลาด ก็คือ ฝนตกใส่เอาไว้ข้างนอกนี่ค่ะ <laughs> ก็เลยได้กางร่มให้เนี่ยค่ะ บ่อนี่ยัง แต่ว่าบ่อนี่สิมีตายค่ะ ตายหลายเลย แต่ก่อนนี่ขึ้นมาเต็ม หลายคัก แต่ทีนี้ ฝนตกใส่น็อกน้ำจ้า น้ำเย็น เห็นบ่ค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ เนี่ย ถ้าเขานอนอยู่ด้านล่างแบบนี้แสดงว่าบ่ขึ้นมาบ่ขยับเขยื้อนนี่ก็คือ เขาตายแล้วเด้อค่ะนี่ ตายแล้วสิเฮ็ดให้น้ำเน่า มื้อนี้ล่ะค่ะว่าสิเปลี่ยนน้ำออก สิเอาตัวยังไว้ สิเอาตัวตายออก คันซั้นมันสิตายนำกันหมดค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เขาอนุบาลอยู่ เราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำเด้อค่ะ ประมาณจัก14มื้อ แล้วก็บ่ต้องให้อาหารเลยค่ะ สำหรับหนูแล้วที่หนูเฮ็ดมาแล้วก็คือใหญ่แล้วนี่ก็คือเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ให้อาหารให้ตั้งแต่พืชน้ำเขาจะเกาะแล้วก็จะกินใบผักบุ้งของเขาเองค่ะ แล้วก็น้ำนี่ก็บ่ได้เปลี่ยน ประมาณสัก14มื้อนี่ค่อยคิดมาเบิ่งน้ำ ถ้าน้ำมันทรงสีขุ่นๆทรง เป็นตาเน่าดมเบิ่งกลิ่นน้ำค่ะ แล้วเราค่อยเปลี่ยน การเปลี่ยนน้ำนี่ก็คือ ปล่อยน้ำเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่พร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นการให้ออกซิเจนเขานำ
มือใหม่หัดเฮ็ดเด้อจ้าเด้อมือใหม่หัดเฮ็ดทดลองเบิ่งผู้ใดมีอีหยังดีๆก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า แลกเปลี่ยนกันจ้า
สำหรับมื้อนี้จ้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะจ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ พอไปแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะตอนย้ายบ่ออกไปหาบ่มันอีหลีจังค่อย พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ
จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนี้มีหอยแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า